สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมจะมีข่าวอยู่ สาม ข่าวนะครับ มาเล่าให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับกองทัพพม่าได้ส่งเฮลิคอปเตอร์นะครับบินเข้ามาในพื้นที่ของกองทัพเอกราชกสิณหรือว่า เค อาร์ เอ นะครับ เพื่อที่จะมาสอดแนมหรือว่ามาดูกองกำลังของกองทัพเอกราชกสิณนะครับว่ามีอยู่จุดไหนของรัฐกสิณบ้างนะครับ วันนี้ก็กองทัพพม่าไม่ยอมจริงๆนะครับ ข่าวที่สองนะครับ อดีตผู้นำรัฐบาลเก่าหรือว่ารัฐบาลของนางซูจีนะว่าพรรคสันนิบาตแห่งชาติหรือว่า เอ็น แอล ดี นะครับไล่ถูกคนร้ายนะครับที่มาที่มาโยนระเบิดนะครับใส่บ้านของอดีตผู้นำพรรค เอ็น แอล ดี นะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บไปนะครับ ข่าวที่สามนะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวของกองทัพพม่านะครับ ที่จะทำทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะพยายามที่จะกดดันนะครับ บริษัทต่างๆนะครับ ที่สนับสนุนกองกำลัง PDF และรัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของกองทัพพม่านะครับ ครับก็มาดูข่าวที่หนึ่งกันก่อนครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบ กันยายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพพม่านะครับ เนื่องจากเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ได้มีการปะทะสู้รบกับกองทัพเอกราชกสิณหรือว่า เค ไอ เอ นะครับ ก็ทำให้ทางฝั่งของกองทัพพม่านะครับได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตไปหลายนายหลายคนด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ทางฝั่งของกองทัพพม่า วันนี้นะครับกองทัพพม่าไม่กล้าจะเสริมกำลังด้วยขบวนรถนะครับ เข้าไปอย่างในพื้นที่รัฐกสิณนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ทางกองทัพพม่าเสริมกำลังขบวนรถเข้าไปทีไรนะครับ ก็ลนกองทัพเอกราชกสิณนะครับ หลักเล่นงานตลอดนะครับ ก็ทำให้กองทัพพม่าก็กล้ากล้าโกโกนะครับ วันนี้ก็ไม่กล้าส่งกำลังพลเข้าไปอย่างพื้นที่รัฐกสิณนะครับ แต่ก็นำเฮลิคอปเตอร์สองลำครับพี่น้องครับมุ่งหน้าไปอย่างในพื้นที่รัฐกสิณนะครับ วันนี้นะครับเวลาประมาณ ตอนเช้านะครับประมาณ เก้านาฬิกานะครับกองทัพพม่านำเฮลิคอปเตอร์สองลำนะครับมุ่งหน้าไปยังพื้นที่รัฐกะฉิ่นนะครับเพื่อที่จะไป สอดแนมนะครับไปดูฐานที่ตั้งของกองทัพเอกราชกะฉิ่นหรือว่า เค ไอ เอ นะครับนี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของกองทัพพม่านะครับไม่กล้าส่งกำลังเข้าไปในพื้นที่รัฐกะฉิ่นนะครับแต่ก็ส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าไปแทนนะครับเพื่อที่จะไป สอดแนมนะครับและไปดู พื้นที่ทางทหารของกองทัพเอกราชกะฉิ่นนะครับว่าอยู่จุดไหนบ้างนะครับนี่ก็ ทางกองทัพพม่านะครับและกบฏมีนองหลายนะครับก็ไม่กล้าที่จะส่งกำลังพล เข้าไปอย่างพื้นที่รัฐกะฉิ่นนะครับ ก็จะ หลักเล่นงานนะครับก่อนหน้านี้ก็หล่นมาเยอะนะครับวันนี้ก็ไม่กล้า นะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับว่ากองทัพพม่าจะทำยังไงต่อไปนะครับสำหรับกองทัพเอกราชกะฉิ่น เค ไอ เอ นะครับหลังจากที่รัฐบาล เอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับประกาศที่จะโจมตีกองทัพพม่านะครับวันที่เจ็ดนะครับ วันที่แปดวันที่เก้านะครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่ เก้านะครับวันที่แปดนะครับทางกองทัพเอกราชกะฉิ่นหรือว่า เค อาร์ เอ นะครับก็เข้าโจมตีกองทัพพม่านะครับในพื้นที่ รัฐกะฉิ่นนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้องครับสำหรับ การสู้รบในพื้นที่รัฐกะฉิ่นครับ ครับก็มาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับ วันนี้นะครับมีคนร้ายนะครับ เอาระเบิดนะครับไป โยนใส่บ้านอดีตผู้บริหารนะครับพรรคสันนิบาตแห่งชาติหรือว่า เอ็น แอล ดี นะครับสมัยรัฐบาลของ นางซูจีนะครับตอนที่นางซูจียังเป็นรัฐบาลอยู่นะครับนั่นก็คือกลุ่มรัฐบาลเก่านั่นเองครับก็เป็นอดีตผู้นำของ พรรคสันนิบาตแห่งชาติหรือว่า เอ็น แอล ดี นะครับก็ชื่อเมลมินเตนนะครับ ก็ทางคนร้ายนะครับมาเลยกันหลายคนครับพี่น้องครับขับรถ มอเตอร์ไซค์มานะครับมาจอดที่หน้าบ้าน ของอดีตผู้นำพรรคสันนิบาตแห่งชาติหรือว่า เอ็น แอล ดี นะครับพอมาถึงที่หน้าบ้านก็ โยนระเบิดเข้าไปอย่างในบ้านนะครับก็ทำให้ ทางอดีตผู้นำรัฐบาลเก่านะครับพรรค เอ็น แอล ดี นะครับก็ไล่ รับบาดเจ็บไปครับพี่น้องครับก็ทำให้ บ้านเรือนนะครับก็ได้รับความเสียหายไปบางส่วนนะครับ ก็นี้ก็เป็น ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับสำหรับ คนอยู่ในรัฐบาลเก่านะครับหรือว่าสมาชิกของพรรค เอ็น แอล ดี นะครับที่ถูกคนร้ายนะครับมาโยนระเบิดใส่ ที่ในบ้านนะครับในพื้นที่รัฐพม่านะครับพี่น้องครับในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับก็นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับก็จะเป็นใคร ไปไม่ได้นะครับน่าจะเป็นกลุ่มของกองทัพพม่านั่นแหละครับเพราะว่าเป็นฝั่งตรงข้ามกันนะครับสำหรับรัฐบาลเก่าและ คณะรัฐประหารนะครับกองทัพพม่านะครับลูกน้องของกบฏมินออนไลน์นะครับ ครับก็มาดูข่าวที่สามกันต่อครับพี่น้องครับวันนี้นะครับทางกองทัพพม่าก็ออกมา เคลื่อนไหวล่าสุดนะครับพยายามที่จะไปกดดันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับหรือว่าหอพักต่างๆนะครับหรือว่า บริษัทต่างๆนะครับวันนี้บอกว่าถ้า บริษัทหรือว่าโรงแรมหรือว่าหอพักต่างๆนะครับสนับสนุนทางรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติและ กองกำลัง พี ดี เอฟ หรือว่า ซี ดี เอฟ ต่างๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐต่างๆที่อยู่ในประเทศพม่านะครับถ้ารู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับหอพักหรือว่าบริษัทต่างๆนะครับที่ไปสนับสนุนนะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับและรัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะครับทาง กองทัพพม่านะครับจะทำการยึดทรัพย์นะครับ เอาตกเป็นของกองทัพพม่าต่อไปนะครับนี่ก็เป็นการออกมาแถลงข่าวล่าสุดนะครับทางฝั่งของกองทัพพม่านะครับเพื่อที่ จะออกมากดดันนะครับเจ้าของธุรกิจต่างๆและเจ้าของหอพักโรงแรมนะครับหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะครับ บอกว่าถ้าใครให้ ที่พักพิงนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับและ คนของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับมาเช่าอยู่หรือว่ามาพักอาศัยนะครับนี่แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับนี่ก็เป็น อีกวิธีทางหนึ่งนะครับของกองทัพโจรหรือว่ากองทัพพม่านะครับที่พยายามออกมากดดันทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะ ปราบปรามนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ และรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับก็ รอดูกันต่อไปครับพี่น้องครับว่าในที่สุดแล้วนะครับใครจะเป็นผู้ชนะนะครับระหว่างกองกำลัง พี ดี เอฟ และรัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะครับและกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับและกองทัพพม่าและกบฏมินออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับก็ชัดเจนนะครับที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่ น่าจะพอจับมือกับกองกำลัง พี ดี เอฟ และรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติไล่นะครับนั่นก็คือกองทัพเอกราชกสิน เค อาร์ เอ และ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู นะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่โจมตีกองทัพพม่าทันทีนะครับหลังจากที่รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG ออกมาประกาศที่จะโจมตีกองทัพพม่านะครับ แต่ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะครับ วันนี้ดูเหมือนจะไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับของเจ้ายอดศึกและ กองทัพ เอส เอส พี พี นะครับชานเหนือนะครับกองทัพแนวร่มประลอง ที เอ็น แอล เอ และกองทัพ กลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงท่าที แต่อย่างไรนะครับว่าจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่นะครับ จะสนับสนุน กองทัพพม่า หรือว่าจะสนับสนุนทางฝั่งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับ ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหว หลายๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ ต่างๆนะครับ วันนี้นะครับก็ที่ออกมาเคลื่อนไหวก็มีกองกำลัง เอกราชกสิน เค อาร์ เอ และกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับสองกลุ่มเท่านั้นนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดครับ ครับก็รอติดตามข่าวการสู้รบกันต่อไปนะครับ พี่น้องครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รายการผมตลอดมานะครับ ถ้าผมพูดผิดไปประการใดก็ขออภัยนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ